สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็มีรถบ้านนะครับผมมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Revo ตัว Open Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับตัว J นะครับปี สองพันสิบหก นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่าสีสันของตัวรถนะครับผมสวยเดิมบางนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับผมพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมเรารับประกันโครงสร้างให้นะครับผม อ่าสีสันของตัวรถนะครับผมอ่ามีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่ายางดีสี่เส้นนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม สีสันของตัวรถเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่ะเรามาดูทีละจุดกันนะครับผมรอบๆคันกันก่อนนะครับผมสีสันของตัวรถนะครับอันนี้นะครับด้านหน้านะครับผม อ่าดูด้านข้างของตัวรถตัวเรามาดูรายละเอียดริ้วรอยของตัวรถก่อนนะครับมีแก้มซ้ายนะครับผมอ่ามีแก้มซ้ายนะครับผมอ่าสี เนี่ยสีซีดนะครับแค่นั้นเองนะครับผมมีสีซีดนะครับแต่ว่าเดิมๆนะครับผมริ้วรอยนะครับผมแค่นี้นะครับชิ้นหนึ่งนะครับผม อ่าแต่ว่าถัดถัดไปนะครับผมมีริ้วรอยบ้างนะครับผมนิดหน่อยนะแค่นั้นเองครับ แต่ว่าสีเดิมๆนะครับตัวนี้ อ่าสีสันเดิมๆนะครับผมมีรอยเส้นขูดขีดนิดเดียวนะครับผม ขัดยาก็หายนะครับปัญญาครับผมด้านหลังของตัวรถนะครับ อ่าริ้วรอยของด้านท้ายของตัวรถนะครับผม หน่อยเองแค่นั้นเองนะครับผม อ่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมด้านข้างนะครับผม อ่ามาดูด้านข้างฝั่งคนขับนะครับผม อ่าเดิมๆมีรอยลักยิ้มนะครับผมอ่าตรง ประตูนะครับผม อ่าตัวรถนะครับอ่ามาดูรอบคันกันเสร็จนะครับ เรามาเริ่มไล่ดูทีละจุดกันนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้อ่ากระจังด้านหน้านะครับผมนี่เป็นตัวสีดำนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเขานะครับผมเป็นสีดำสำหรับคันนี้เป็นตัว J นะครับผมกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมกันชนหน้านะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผม ชนด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมโลโก้นะครับผม ชุบโครเมียมแท้เดิมโรงงานนะครับผม เป็นรถมือเดียวนะครับตัวนี้ ไฟด้านหน้านะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมใสๆแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับผม มาดูด้านข้างฝั่งนี้เราดูนะครับผมชิ้นนี้ ครับผมสีซีดนะครับผมมีรอยบุบนิดเดียวนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมเป็นล้อกระทะนะครับผมยางปีสองพัน อ่ายี่สิบสี่นะครับผมยางปีสองพันยี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นนะครับผม ระบบช่วงล่างนะครับผมใสๆแบบนี้นะครับผม ใสๆแห้งๆนะนะครับผมเจสซีเดิมๆนะครับผม อ่าไม่มีแดงนะครับผม ช่วงล่างสวยๆนะครับ ซุ้มซอกสวยๆนะครับ มาดูกระจกมองข้างตัวนี้เป็นตัว ดำนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ตัวชุบโครเมียมครับ นี่สีดำนะครับผม อ่า ตัวโลโก้ Hilux นี้นะครับผมเป็นจากโรงงานนะครับผม ดูภายในตัวรถกันนะครับผม อ่ะ เปิดมาดูภายในตัวรถนะครับผม อ่า ภายในตัวรถนะครับผมเป็นเบาะ ผ้าสีดำนะครับผม เบาะผ้าสีดำนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นลายตัวนี้นะครับ หาไม่มีบุ๊บไม่มียุบไม่มีแตกนะครับตัวนี้ เดิมๆครับผมเป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับตัวนี้ เกียร์กลางนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้นะครับผม แอร์เย็นเพียงพอใช้งานได้ปกตินะครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับผม อีกคอนโซลด้านหน้าไม่มีแตกหักนะครับผมเป็นตัวแอร์แบ็กสามลูกนะครับตัวนี้ มีด้านหน้าพวงมาลัยแล้วก็ตรงเข่าของ อ่าคนขับนะครับผมมีแอร์แบ็กสามลูกนะครับตัวนี้ วิทยุเดิมๆนะครับผม ผ้าหลังคานะครับสะอาดสะอาดนะครับผมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ของตัวรถนะครับผมมามาดูพรมพื้นนะครับผมพรมพื้นสะอาดเลยนะครับผมคันนี้ พรมพื้นสะอาดสะอาดนะครับ สปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลาสติกบันไดไม่มีแตกหักนะครับผม อ่าแผงประตูด้านหน้านะครับสวยๆนะครับผม แผงประตูด้านหน้าสวยๆตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับผมไม่ อ่านะครับตัวนี้กระจกมือหมุนใช้งานง่ายนะครับไม่จุกจิกเรื่องไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ อ่าพี่ๆท่านใดที่ ไม่ต้องการกระจกไฟฟ้านะครับผมแนะนำนะครับคันนี้ มาดูนะครับผมตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับผม โครงสร้างสวยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลัง ตัวนี้นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับสวยๆนะครับ อ่าตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอ่า เย็บเบาะใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆพรมพื้นนะครับ พรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้สวยๆนะครับผม ผ้าหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าพนักพิงด้านหลังนะครับสวยๆนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมประตูด้านหลังนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม ประตูนะครับผม ประตูแคปนะครับผมตัวนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม น็อตสวยๆนะครับผม สติ๊กเกอร์อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม มาดูหลังคานะครับผม อ่าหลังคาไม่มีบุบไม่มียุบนะครับผมตัวนี้ แต่งประตูเราดูเสร็จนะครับผมมาดูกระบะกันนะครับผมตัวนี้มี มีแคลรี่บอยให้นะครับผมมีแคลรี่บอยเสริมให้นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่เอาไปไว้ทำมาหากินนะครับ ไปขายของหรือไปตลาดนะครับเก็บของสัมภาระพวกนี้นะครับผม อ่าไม่เปียกฝนนะครับผมตัวนี้เราแถมให้นะครับเรามีให้นะครับตัวนี้ สีสันกระบะนะครับ เดิมๆรอยขีดข่วนบ้างนะครับนิดหน่อยเองนะครับผม อ่าถือว่าสภาพยังโอเคนะครับ ดูเชสซีนะครับผมเชสซีแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ ดูเชสซีสวยนะครับผมยางบิสโตนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม บิสโตนนะครับผมยางสองปีสองพันยี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวย มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายไม่มีแตกหักนะครับผมอ่าสวยๆฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สติ๊กเกอร์โลโก้ Hilux พวกนี้นะครับผม อยู่ครบเลยนะครับผม อ่าช่วงล่างนะครับ อ่าช่วงล่างยางอะไร สวยๆนะครับดอกตึงๆนะครับผม ช่วงล่างแน่นๆนะครับอันนี้แห้งๆเลยนะครับ ล่างแห้งๆเลยนะครับ ล่างสวยๆนะครับ อ่าแคลรี่บอยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่าดูแคลรี่บอยนะครับผม เอามีแคลรี่บอยให้นะครับ พื้นแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับผม พื้นแม็กไลเนอร์สวยๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม แอล อาร์ นะครับ อืมเปลือกกระบะเดิมๆนะครับผม เปลือกกระบะเดิมๆนะครับ ครับผม แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนนะครับผม ก็กระบะสวยๆนะครับผม พื้นแม็กไลเนอร์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เรามาดู ด้านคนขับกันนะครับผมไฟท้ายนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับ เรามาดูนะครับ เลขตัวถังเลขเชสซีนะครับผม อ่าชัดเจนนะครับผมเชสซีแห้งๆนะครับผม อ่ายางเป็นของบิโตนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม ระบบช่วงล่างเราดูครับ ช่วงล่างแห้งๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างแห้งๆเลย เรามาดูคนขับกันนะครับผม ฝั่งคนขับนะครับผมอ่าเบาะหนังเบาะผ้าสวยๆนะครับผมนี่ เก็บเย็บได้พวกนี้นะครับผมสวยๆนะครับผมเบาะตึงๆนะครับ น็อตแคปนะครับผมซีลกาวตะเข็บเดิมสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม ผ้าหลังคาสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ สวยนะครับผมผ้าหลังคาที่สวยเบาะที่สวยนะครับผม เกะคอนโซลด้านหน้าที่สวย อ่าส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้เยอะหน่อยนะครับผม อ่าเป็นรถใช้งานเยอะหน่อยนะครับสามแสนสามหมื่นกิโลนะครับผมเลขไมล์ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผม เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผมกุญแจ นะครับมีให้หนึ่งดอกนะครับผมส่วนอีกดอกหนึ่งนะครับผมเป็นของแคลิบอยนะครับผม ปุ่มพื้นด้านล่างนะครับผมสะอาดสะอ้านพลาสติกบันไดนะครับผมไม่มีแตกหักแผงประตูด้านหน้านะครับผมสวยๆซีลกาวตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับผม กาวตะเข็บเดิมนะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมวิทยุ ใช้งานได้ปกติ เรามาดู ด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับผม ดูนะครับผม ช่วงล่างแห้งๆนะครับผมช่วงล่างดีมากเจ้าของเดิมรักษาดีนะครับผมเข้าศูนย์ เช็คระยะนะครับผมตลอดนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้ครับผม แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผม นี่ซุ้มซอกสวยๆตะเข็บเดิมๆนะครับผม เกจเดิมจากโรงงานนะครับผม น็อตฝาหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะ นะครับผมอ่าซีลกาวตะเข็บเดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับผม สติ๊กเกอร์ ปรับอากาศพวกนี้นะครับผมอยู่ครบเลยแรงดันนะครับตัวนี้ ขยับนะครับผม อ่าเดี๋ยว ฝาค้ำใหม่นะครับ อ่ะดูใหม่นะครับผม ฝาหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะน็อตซอกสวยๆนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ เครื่องไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม หม้อน้ำเดิมจากโรงงานนะครับผมมาร์คสีอยู่ครบทุกจุดนะครับผม แบบนี้นะครับผมน็อตแก้มนะครับผม อ่าน็อตแก้มนะครับผมนี่ปั๊มโตโยต้า เดิมนะครับผม สวยนะครับห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับผม น็อตแก้มนะครับเราดูน็อตแก้มแบบนี้กัน น็อตแก้มนะครับผมไม่เคยถอดนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลย ครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานครับผม อ่าเดี๋ยว เรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับผม ว่างนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผมติด อ่า ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้ขับขี่ดีมากนะครับผมอัตราการเร่งของตัวรถดีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบหก เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ กทมนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเก้า นะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เข้ามาเข้ามาดูเข้า มาชมเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่วิภาวดีซอย หกสิบ ครับ อ่ะก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมพาทดลองขับดูนะครับผม เรามาทดลองขับกันนะครับผม เปิดแอร์นะครับผมเข้าเกียร์นะครับ ปรับมุมกล้องนิดนึงโอเคครับผม เดี๋ยวนะ การขับขี่ระบบช่วงล่างของเขานะครับผม ขับขี่ปกตินะครับอัตราการเร่งของตัวรถนะครับผม กดคันเร่งมานะครับผมอันนี้ เป็นของรีโวเขาอยู่แล้วนะครับผมเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผมไม่มีเสียงนะครับออดแอดออดแอดพวกนี้ไม่มีนะครับผม อ่าเสียงลูกหมากเสียงโช้คพวกนี้ไม่มีนะครับผม เครื่องดีนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟถอยพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ การขับขี่ดูนะครับผม เช็คดูนะครับช่วงล่างของเขานะครับผม เครื่องยนต์นะครับ อัตราการเร่งการขับขี่ของตัวรถนะครับผม โอเคนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ